ภาพรวมนะครับทองคำนะยังเป็นเทรนขาขึ้นสมบูรณ์อยู่นะครับณปัจจุบันนะแต่ว่าเทรนขาขึ้นระยะกลางเนี่ย มันเกิดเสียสมดุลแล้วแผนจะเป็นแบบนี้นะตอนนี้ จุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะกลางของทองแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า เนี่ยครับมันจะอยู่ที่ระดับ ก็สวัสดีนะครับสมาชิกกลุ่ม วี ไอ พี ทุกท่านนะครับรวมถึงแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตามรายการหมอดูทองคำนะครับวันนี้ก็วันที่ สิบเก้า มกราคม สองห้าหกแปด นะครับตั้งใจฟังให้จบละกันนะครับเพราะเนื่องจากว่า พรุ่งนี้นะครับก็จะมีพิธีสาบานตนนะครับของประธานาธิบดีสหรัฐนะครับหรือว่าทรัมป์นะครับนะแน่นอนว่าในช่วง สองสาม วันแรกของอาทิตย์หน้านี้นะครับราคาทองคำครับมีหวือหวาให้ได้เห็นแน่นอนนะครับ อาจจะมีทั้งกำไรแล้วก็ขาดทุนที่เกิดขึ้นได้นะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยวันนี้ผมมาดึกนิดนึงนะครับแต่มั่นใจได้เลยว่าเนื้อเนื้อนะครับแผนต่างๆเนื้อเนื้อนะครับนะเล่นตามแผนที่อาจารย์เติ้งให้ครับฟันกำไรได้นะครับนะก็เดี๋ยวไปติดตามรับฟังกันต่อละกันนะครับอ่ะเริ่มกันเลยนะครับอาทิตย์ที่แล้วนะครับก็อย่างที่บอกเอาไว้นะครับทองคำมันก็ปรับตัวขึ้นนะตามแผนเลยนะครับนะก็ทำจุดสูงสุดเนี่ยได้ที่ราคา สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ เหรียญนะครับก่อนจะย่อตัวลงมานะครับแล้วก็ปิดตลาดได้เมื่อวันศุกร์เนี่ยที่ราคา สองพันเจ็ดร้อยสาม เหรียญนะครับพร้อมค่าเงินบาทที่ สามสิบสี่จุดสี่แปด บาทต่อดอลลาร์นะครับในส่วนของราคาทองแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า นะครับก็เคลื่อนไหวที่กรอบราคา สี่หมื่นสามพันเก้าร้อยห้าสิบ จนถึง สี่หมื่นสี่พันห้าสิบ บาทต่อบาททองนะครับ เอายังไงต่อนะครับพรุ่งนี้นะครับอย่างที่เกริ่นไว้ตอนต้นว่าพรุ่งนี้จะมีพิธีสาบานตนของประธานาธิบดีสหรัฐนะครับนะ ราคาทองคำครับคงมีอะไรหวือหวาให้ดูแน่นอนนะครับในช่วง สองสาม วันแรกนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ย การที่ราคาทองคำเนี่ย มันปรับตัวลงมาแล้วมาปิดตลาดที่ประมาณ สองพันเจ็ดร้อยสาม เหรียญเนี่ยนะครับมันมีนัยยะสำคัญอยู่แล้วนะครับ เอาแบบง่ายๆเลยก็คือเป็นราคาวัดใจแล้วกันนะครับนะปิดมันตรงกลางนี่แหละนะครับเพราะอะไรเพราะทองคำเนี่ยนะครับ ก็เกิดใครที่กล้าๆกลัวๆนะครับหรือว่านักลงทุนคนไหนที่แบบเอาไงดีวะนะครับจะซื้อดีไม่ซื้อดีนะครับนะบางคนอาจจะกลัวว่า เดี๋ยวถ้าซื้อไปแล้วราคาลงต่อก็ติดดอย ถ้าขึ้นไปก็อาจจะตกรถนะครับนะก็ ถ้าขึ้นต่อเนี่ยบอกเลยว่ามีโอกาสนะครับมีโอกาสจะไปเห็นป้วนเปี้ยนที่ สองพันแปดร้อย เหรียญ แต่ถ้าลงต่อเนี่ยก็มีโอกาสที่ลงไปที่ประมาณ สองพันหกร้อย เหรียญเห็นไหมว่ามันปิดตรงกลางพอดีเป๊ะเลยนะครับฉะนั้นในอาทิตย์หน้านี้นะครับนะเกริ่นไว้เบื้องต้นๆเลยครับนะทองคำเนี่ยมีการวิ่งหวือหวาแน่นอนครับ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย เหรียญนะครับนะฉะนั้นไฮสูงสุดนะครับคือมองไว้เลยว่าสูงสุดเนี่ยได้ถึงประมาณ สองพันแปดร้อย ต่ำสุดเนี่ยได้ถึงประมาณ สองพันหกร้อย เหรียญนะครับนะอันนี้คือแบบพูดแบบ basic basic ก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเจาะลึกกันนะครับคำพยากรณ์แนวโน้มทองคำนะครับของวันที่ ยี่สิบ จนถึง ยี่สิบสอง มกราคม สองห้าหกแปด มีดังนี้นะครับ พูดถึง Gold Spot นะครับหรือว่าแบบ ยู เอส ดี ต่อออนหรือว่าแบบ XAU ต่อ ยู เอส ดี ก่อนเนี่ยนะภาพรวมนะครับทองคำนะยังเป็นเทรนขาขึ้นสมบูรณ์อยู่นะครับณปัจจุบันนะแต่ว่าเทรนขาขึ้นระยะกลางเนี่ย มันเกิดเสียสมดุลแล้วนะครับก็ทำให้ปัจจุบันเนี่ยนะครับจุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะกลางครับตอนนี้อยู่ที่ตำแหน่งราคา สองพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญโน้ตไว้เลยครับว่า สองหกเจ็ดห้า ครับเป็นตัวแปรสำคัญ ใน สองถึงสาม วันแรกนะครับ ถ้าราคาทองคำยังยืนเหนือ สองหกเจ็ดห้า ได้อยู่นะครับ ยังไงยังไงทองคำก็ขึ้นต่อนะครับอาจจะกลับไปที่เป้าแรกเนี่ยที่ประมาณ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญก่อนเลย นะครับ แต่ถ้าหลุดต่ำกว่า สองหกเจ็ดห้า ลงมาได้ทองคำก็จะเปลี่ยนเทรนเป็นขาลงระยะกลางทันทีเช่นเดียวกันนะครับฉะนั้นแล้ว จดแล้วแปะเอาไว้หน้าคอมเลยว่า สองหกเจ็ดห้า คือตัวแปรสำคัญนะครับในการที่จะซื้อขายทองคำในอาทิตย์หน้านี้นะครับ ฉะนั้น ใครที่กลัวติดดอยนะครับ แล้วราคาทองคำเนี่ยมาหลุดต่ำกว่า สองหกเจ็ดห้า ลงมาได้ก็แปลว่าท่านคิดถูกแล้วนะครับเพราะว่าถ้าราคาทองคำหลุดต่ำกว่า สองหกเจ็ดห้า ลงมาได้นะครับ ก็เป้าหมายกำไรที่ทองคำมันจะลงต่อเนี่ยกรอบแรกจะอยู่ที่ประมาณ สองหกห้าแปด นะครับจนถึง สองหกหกศูนย์ แล้วก็กรอบที่สองเนี่ยอยู่ที่ สองหกสี่สาม จนถึง สองหกสี่ห้า แล้วก็กรอบที่สามจะอยู่ที่ สองหกหนึ่งห้า จนถึง สองหกสองศูนย์ นะครับฉะนั้นแล้ว ในข้อนี้ใครอยากจะเปิดขายเซลล์ตอนที่ทองคำหลุดต่ำกว่า สองหกเจ็ดห้า ลงมาก็สามารถทำได้นะครับหรือว่าใครไม่เชื่อว่าทองคำจะลงไปได้ลึกนะครับอยากจะซื้อสวนกลับมาก็ได้ตามใจเช่นเดียวกันนะครับ แต่ ถ้าสมมุติว่า คนที่รออยู่นะครับ นะครับแล้วคิดผิดนะท่านก็อาจจะตกรถได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะอย่าลืมว่าตอนนี้ทองคำยังยืนเหนือ สองหกเจ็ดห้า ได้อยู่ โดยส่วนตัวแล้วนะครับของอาจารย์เติ้งเนี่ยยังมองว่าในเมื่อทองคำยังยืนเหนือ สองหกเจ็ดห้า ได้อยู่เนี่ยนะครับเทรนขาขึ้นสมบูรณ์มันก็ยังทำงานอยู่นะครับฉะนั้นแล้ว โอกาสที่ทองคำมันจะปรับตัวขึ้นไปนะครับหรือว่าจะเสี่ยงเปิดซื้อ buy เอาไว้ก่อนเนี่ยผมว่ามันน่าจะดีกว่านะครับเพราะ ใครที่อยากจะรู้ว่าจุดซื้อ buy นะครับรอบนี้อยู่ตรงไหนบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะบอกให้แบบละเอียดเลยนะครับพร้อมจุดทำกำไรนะครับนะบอกจุดเข้าซื้อนะครับไม่ใช่บอกจุดเข้าซื้อหวยนะฉะนั้นแล้วก็ อ่ะไปฟังดูนะครับ ไม้แรกนะครับให้ตั้งเปิดซื้อ buy stop รอเลยครับที่ราคา สองพันเจ็ดร้อยเจ็ด เหรียญนะครับ ทะลุไปได้ไปปิดกำไรที่ สองพันเจ็ดร้อยสิบสอง จนถึง สองพันเจ็ดร้อยสิบสี่ ไม้ที่สองตั้งซื้อ buy stop ที่ สองพันเจ็ดร้อยสิบสอง ไปปิดกำไรที่ สองพันเจ็ดร้อยสิบหก จนถึง สองพันเจ็ดร้อยสิบแปด ไม้ที่สามกับไม้ที่สี่นะครับขอแบบเปิดซื้อแบบเต็มแม็กหรือแบบหมดหน้าตักเลยนะ ถ้าไม้ที่สามเนี่ยนะทองคำทะลุ สองพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด ขึ้นไปได้นะครับซื้อไปเลยนะครับ เอ่อเป้าหมายกำไรอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด จนถึง สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบสาม ไม้ที่สี่ครับ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง ครับทะลุไปได้รอปิดกำไรที่ราคา สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด จนถึง สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า ไม้ที่ห้าครับ ตั้งซื้อที่ราคา สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับทะลุไปได้ปิดกำไรที่ สองพันเจ็ดร้อยสามสิบสาม จนถึง สองพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า แล้วก็ไม้ที่หกครับตั้งซื้อที่ราคา สองพันเจ็ดร้อยสามสิบสาม นะครับทะลุไปได้รอปิดกำไรที่ราคา สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบ จนถึง สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง เหรียญนะครับอาจารย์เติ้งให้แค่หกไม้เท่านั้นนะแต่ จากที่ผมคำนวณแบบละเอียดเนี่ยนะครับนะตัวเลขสุดท้ายที่ผมคำนวณได้นะครับทองคำอาจจะขึ้นได้ถึงประมาณ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า จนถึง สองพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า เหรียญเลยนะครับนะ ต่อมาใครรอซื้อของถูกนะครับรอให้ราคาทองคำเนี่ยมันปรับตัวลงมาย่อตัวลงมาก่อนนะไปตั้งเปิดซื้อ buy limit รอครับที่ราคา สองหกเก้าสอง สองหกแปดสี่ สองหกเจ็ดสาม สองหกหกหก แล้วก็ สองหกห้าห้า นะครับนะสามารถทยอยเข้าซื้อได้นะครับ สรุปคำแนะนำวันนี้นะครับอาจารย์เติ้งยังยึดนะครับตามเทรนขาขึ้นสมบูรณ์อยู่นะ ก็ตราบใดที่ราคาทองคำยังยืนเหนือ สองหกเจ็ดห้า ได้อยู่นะครับโดยส่วนตัวแล้ว ยังเน้นให้เปิดซื้อ buy เอาไว้ก่อนนะครับย่อลงมาก็ซื้อย่อลงมาก็ซื้อนะครับแต่ถ้าเกิดทองคำหลุดต่ำกว่า สองหกเจ็ดห้า ได้จริงนะครับและพอของใครยังมีเงินเหลือพอนะครับนะก็ไม่ต้องตกใจนะครับนะหลุดต่ำกว่า สองหก หกเจ็ดห้า ลงมาได้ครับในเมื่อเล่นขาขึ้นไม่ได้ก็เล่นขาลงไปก่อนนะครับนะก็เปิดขายเซลล์ลงไปได้เลยหลังจากที่ทองคำหลุดต่ำกว่า สองหกเจ็ดห้า ลงไปได้นะครับนะก็ไปเล่นตามแผนที่ให้ไว้เมื่อกี้นะครับนะก็เล่นกำไรขาลงไปก่อนนะครับนะแล้วเดี๋ยวยังไงถ้าหลุดต่ำกว่า สองหกเจ็ดห้า ได้จริงนะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับนะก็จบสำหรับ Gold Spot นะครับ ในส่วนของราคาทองคำแท่ง เก้าหกจุดห้า กันบ้างนะครับนะสำหรับคนที่เล่นซื้อขายทองคำแท่ง เก้าจุดห้า ทั้งแบบออนไลน์หรือแบบหน้าร้านก็ตามเนี่ยนะครับ ขอพูดถึงค่าเงินบาทในอาทิตย์หน้านี้ก่อนนะครับนะเพราะว่ามันจะมีผลอย่างมากนะครับในเรื่องของการสาบานตนนะครับจะสำคัญมากนะครับนะว่าราคา ค่าเงินบาทเนี่ยนะครับนะอาจจะมีการผันผวนแบบทั้งแข็งทั้งอ่อนนะครับภายในวันเดียวเลยก็เกิดขึ้นได้นะครับนะฉะนั้นแล้วเนี่ย ให้จดไว้แบบนี้ครับว่า ค่าเงินบาทนะครับใน สองสาม วันแรกนี้นะครับนะมีโอกาสจะแข็งค่าได้ถึง สามสิบสามจุดเก้าศูนย์ จนถึง สามสิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ บาทต่อดอลลาร์นะครับและมีโอกาสที่จะอ่อนค่านะครับได้ถึง สามสิบสี่จุดแปดศูนย์ จนถึง สามสิบสี่จุดเก้าศูนย์ บาทต่อดอลลาร์นะครับนะทีนี้มาดูแผนของการซื้อขายทองคำแท่ง เก้าหกจุดห้า กันนะครับแผนจะเป็นแบบนี้นะตอนนี้ จุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะกลางของทองแท่ง เก้าหกจุดห้า เนี่ยครับมันจะอยู่ที่ระดับ สี่หมื่นสามพันแปดร้อย บาทต่อบาททองนะครับ ถ้าเกิดราคาทองคำแท่งนะครับยังยืนเหนือราคานี้ได้อยู่นะตอนนี้มันก็ยืนเหนือ สี่หมื่นสามพันแปดร้อย บาทได้อยู่นะครับนะเราก็ต้องมองว่าราคาทองคำครับมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นต่อได้อีกรอบหนึ่งนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยใครอยากจะเสี่ยงเปิดซื้อบายก็สามารถทำเอาไว้ก่อนได้เลยนะครับเพราะราคาทองคำแท่งนะครับยังมีโอกาสจะปรับตัวขึ้นต่อไปได้ในกรอบแรกเนี่ยที่ สี่หมื่นสี่พันสองร้อย จนถึง สี่หมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองนะครับและ ถ้าเกิดราคาทองคำครับสามารถผ่านด่าน สี่หมื่นสี่พันสองร้อย บาทขึ้นไปได้นะ เปิดซื้อบายตามขึ้นไปเลยนะครับไม่ต้องคิดนะครับทะลุ สี่สี่สองศูนย์ศูนย์ ขึ้นไปได้ซื้อตามเลยนะครับเป้าหมายกำไรอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นสี่พันสามร้อย จนถึง สี่หมื่นสี่พันสามร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองนะครับและทองคำเนี่ยสามารถผ่านด่าน สี่หมื่นสี่พันสามร้อย บาทขึ้นไปได้ด้วยนะครับอันนี้ไม่ต้องถามต่อครับซื้อต่อได้เลยนะครับนะเป้าหมายกำไรอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นสี่พันสี่ร้อย จนถึง สี่หมื่นสี่พันสี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองนะครับและสุดท้ายครับถ้าเกิดทองคำครับสามารถทะลุ สี่หมื่นสี่พันสี่ร้อยห้าสิบ บาทขึ้นไปได้นะครับซื้อตามไปอีกนะครับเพราะว่าคำนวณแล้วเนี่ยเป้าหมายกำไรสุดท้ายนะครับของขาขึ้นเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สี่ หมื่นสี่พันห้าร้อยห้าสิบ จนถึง สี่หมื่นสี่พันหกร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองนะครับ ที่ผ่านมาที่ฟังมาเมื่อกี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าอาจารย์เติ้งเนี่ยให้กินกำไรแค่ประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แล้วปิดก่อนนะ เพราะเนื่องจากว่า ในช่วง สองสาม วันแรกเนี่ยตลาดมันจะผันผวนนะครับ ใครที่ว่าคิดว่าจะกินกำไรแบบยาวๆ จะกินแบบ คำใหญ่นะครับ แนะนำว่า อย่าเสี่ยงนะครับ อย่าเสี่ยง บางคนอยากเสี่ยงก็ตามใจนะ ผมไม่ว่า แต่ถ้าเกิดใครใจไม่ถึงเนี่ยนะครับ กินกำไรแค่ร้อยหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วพักก่อนก็ได้นะครับนะ ไม่ต้องรีบนะครับนะ เพราะว่ารับรองว่าหลังจากที่ทรัมป์นะครับสาบานตนเป็นประธานาธิบดีสหรัฐเต็มตัวนะครับ ทองคำตลอด สี่ ปีนะครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะหากำไรไม่ได้นะครับ ผมบอกเลยว่าคุณหากำไรจากการที่ทรัมป์เป็นประธานาธิบดีเนี่ยง่ายมากครับในช่วง สี่ ปีนี้ครับ ถือว่า ส่วนตัวผมนะทรัมป์กลับมาเป็นประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ย เป็นโอกาสทองนะครับ เป็นโอกาสทองของคนที่ซื้อขายทองคำนะครับ ไม่ว่าจะเล่นขาขึ้นหรือขาลงก็ตามนะครับ โดยส่วนตัวผมแล้วเนี่ยเนี่ยคือโอกาสในช่วง สี่ ปีเนี่ยว่า รวยก็รวยเลยนะครับ จนก็จนเลยเช่นเดียวกันนะครับนะ เดี๋ยวจะมาสรุปให้อีกทีหนึ่งครับ กับอาจารย์เติ้งครับ สวัสดีครับ